ขออนุญาตถอดแว่นสักครู่นะ เมื่อวานนะเมื่อวานใครมาดูพี่แก้มกับน้องโดมบ้างครับผมมีใครให้กำลังใจบ้างพี่แก้มป่วยนะฮะก็มีปัญหาเรื่องของการ ออกเสียงนิดหน่อยก็สปิริตมากๆนะได้มีโอกาสมาร้องเพลงก็ถือว่าแบบคือเป็นคนที่สปิริตสูงมากนะครับจริงๆไม่อยากคือเขาไม่อยากบอกคนที่งานว่าเขาร้องไม่ได้ ทั้งที่เขาพูดออกมาเสียงเหมือนเป็ดมาก คือแบบเรารู้แล้วว่าเขาร้องไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเขาพยายามที่จะมาก็ถือว่าเป็นสปิริตขอเสียงให้พี่แก้มได้ไหมฮะ แล้ววันนี้ครับ ต้องขอเสียงกับน้องชายผมด้วยเพราะว่าสปิริตเหมือนกันครับเพราะว่าตั้มเองก็บอกเจ็บคอนะฮะแฟนคลับอย่าลืมไปซื้อยาแก้ไอให้ตั้มนะครับผมหลังจากเสร็จงานแล้วนะฮะก็วันนี้ก็สปิริตสูงกันขอเสียงกับตั้มด้วยครับวันนี้เขาตั้งใจมากๆนะครับ เต็มที่ให้กับทุกคนได้มีความสุขนะครับผมวันนี้ เอาล่ะ เพลงต่อไป อยากถามหลายคนว่า มีคนที่คุณคิดถึงไหมครับ มีไหม อยากรู้ว่าเวลาที่คุณไม่เจอคนที่คุณคิดถึงนานๆอะไรเงี้ย คุณรู้สึกยังไงบ้าง เหมือนกันครับเหมือนกัน สมมติว่า แฟนคลับน้องตั้มนะครับไม่เห็นตั้ม อัพไอจีนานๆอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าแฟนคลับ กันนภัทรนะฮะเห็นกันนภัทร อัพไอจีจนน่ารำคาญนะครับผม มันก็เป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันแต่ว่าผมเชื่อว่าบางทีการที่เราเห็นแค่รูปเห็นแค่สิ่งต่างๆในโซเชียลที่ทุกคนได้เห็นกันเนี่ย บางทีมันไม่มันไม่รู้สึกเหมือนกับเราได้เจอตัวจริง นะเพราะว่าพอเราเจอตัวจริงปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยฟินเนี่ยวันนี้ตั้มน่ารักจังเลย นะครับกันน่ารักจังเลยไปไหนครับน้องครับไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหน ไม่ถ้าบอกเหตุผลดีเดี๋ยวพี่ให้ไป กลับบ้านแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีโหยมันมากช่วงท้ายอ่ะ โหเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีฟีดกันตั้มแบบมันแบบโห รีบกลับไปไหนอ่ะ อ๋อแม่ตามเหรอ ขาไม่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 ตรงแล้วนะครับ ครับเข้าใจครับ อ่ะพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี้ ความคิดถึง อ่า แต่สำหรับผมครับถ้าผมไม่เจอ คนที่ผมรักนานๆนะครับผม มันจะมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งที่ผมอยากจะร้องให้เขาได้ฟัง อย่างเช่นวันนี้นะครับผมที่หลายคนไม่ค่อยได้เจอกัน อ่าหลายคนไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พบปะกัน ก็เลยอยากจะขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนนะครับ อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็น เมื่อเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นกับความทรงจำนึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ กลัวการที่เราไกลกัน กลัวว่าใจจะเปลี่ยนผัน ไป ขอบคุณทุกเสียงที่ในวันนี้นะฮะ ผมอยากให้คุณได้ร้องเพลงนี้ดังๆนะครับผมให้กับคนที่คุณคิดถึงได้รู้ว่า เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหนนะครับผม ไป ฝนพรำ แววตา ของเธอยังคงปิด ดึงใจไม่ลืม รักเรา ยังไม่เก่าลงใช่ไหมหรือการเวลาหมุนไป เปลี่ยนใจจะเป็นดู มา เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา ขอเสียงคนน่ารักอีกครั้งหนึ่ง อยากเป็นครั้งในยามเช้า กับลมหนาวจับใจ สายลมช่วยออกพัดพาความรักฉันไป ส่งถึงใจเธอที โอ้มา เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา แต่การเวลาทำให้ใจของเราเป็นพันในวันต้องไกลแต่ฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ ขอเสียงให้กับคนที่คุณคิด ถึงหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณมากมากนะครับวันนี้ที่มา มีความสุขร่วมกันนะครับผมกับผมและก็น้องตั้มในวันนี้นะฮะ แล้วตอนท้ายนะครับผมสนุกด้วยกันยาวๆเลยวันนี้ อ้าว
เธอ ดังๆเธอยัง แม้สองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน บางไป คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไร น้ำตามันยังไหล ออกมา
ขอบคุณมากครับผม